ขอขอบคุณโมโตพระรามห้านะครับ ที่ให้โอกาสผมได้ทดลองขับขี่เจ้า เค ที เอ็ม สามเก้าศูนย์ Adventure นะครับ ขอบคุณมากๆครับ
นี่นะครับ วันนี้เราก็จะมาลอง เค ที เอ็ม สามเก้าศูนย์ Adventure นะครับ แรงดีจริงๆวู้ สามเก้าศูนย์ Adventure เอ็มเกียร์สองขึ้นไป โคตรมัน บอกเลยว่าโคตรมันสาม เครื่องสามเจ็ด นี่นะครับเจอ Aprilia Test Drive ซึ่งถ้าผมซื้อเองก็คงไม่มีปัญญานะครับ ซื้อเองก็คงจะอีกนานนะฮะ <laughs> ซึ่งเราได้มีเขาเรียกว่าอะไรนะ มีบุญได้มาขี่ เค ที เอ็ม นะครับ ก็เพราะว่า มีการทดสอบให้ขับขี่นะครับจาก โมโตพระรามห้านะครับ ขอบคุณมากจริงๆครับ ที่ให้ผมได้สัมผัส พลังของเครื่องบล็อกนี้นะฮะ สามร้อยเจ็ดสิบสองซีซี แรงมาก โอ้ยตรงหรือเลี้ยววะ ตรงวะ ยก มันจะยกแล้วนะแม่งไม่ยกแล้ว พอสะพาน พอสะพานมันไม่มีจริง โอ้ยางไหม้เลยกู โอ้โห ชั่วร้ายจริงเรา โทษนะครับ <laughs> ร่องรอยแห่งอารยธรรม เปิดไฟเลี้ยว จะยกจะยก <laughs> แต่ไม่กล้ายกนะครับ นี่เราจะออกถนนใหญ่ จะลอง top speed ดู บอกเลยว่าโคตรมัน อืม พุ่งดีจริงๆว่ะ รถเบาแล้วก็ช่วงล่างโคตรจะดีครับ ช่วงล่างนี่โหเก็บเก็บทุกเม็ดจริงๆ ไปแล้วเดี๋ยวผมไล่ยาวๆ โอ้โห ช่วงล่างของโคตรดีครับ โอ้โหบอกเลย เมื่อกี้กดมาที่ร้อยหกสิบนะครับโอ้โหแรงมาก แรงแบบสุดๆอ่ะ โอ้โห ถ้าได้คันนี้นะ ผมพอใจแล้ว ได้คันนี้นะครับ โอ้โหแจ๋วเลย แรงว่ะ แรง ใช้ได้เลย